ใครว่าเหม็นแต่เราว่าหอม
ใช่ ใครเหม็น แต่เราหอม
นี่เห็นไหม หอมไหม
หอม
หอมเหมือนกัน
ถูกลม
อ๋อถูกลมเราด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ยงามไหมเนี่ย
งาม
ใบงามตัวนะ
ขนาดยังไม่มีดอกนะเนี่ย
โอ้ถ้ามีดอก
หอม หอมชื่นใจ
เนี่ยเห็นไหม อ๋อแต่ดีนะ เนี่ยเป็นความว่าคนได้อยู่ใกล้ชิดอ่ะ
บ้านไหนมีนี่โชคดีนะ
เนี่ย แสดงว่าเรากรรมมาแน่เราก็โชคดี
ลูกไปเก็บข้างตางมา
เนี่ย
ลูกชอบ
ชอบเหรอ
ใช่
อ๋อเอางั้นเอาไปหนึ่งอันอ่ะชอบเอาไปเลย ดมด้วย ดมโดนต้นไหนมันจะหอมอ่ะ
พ่อไม่สาบพ่อตืดดังอ่ะ
อ้าวก็พ่อต้องบอกแล้ว
อย่าตืดดังสิ
ไม่ตื่นได้ยังไงก็บอกแล้วว่าคนในเหม็นแต่เราหอม
หอมอ่ะพ่ออย่าตืดดังอ่ะลอง
แต่เรากั้นหายใจไง
ไปกั้นทำไมพ่ออะไร ด้า
โอ้ยชื่นไหมสดชื่นนะสดชื่น โอ้นี่มันสดชื่นเหมือนอยู่บนเนินเขา
โอ้
โห เอาแล้วใครจะว่าเหม็นจะเขาเด้อแต่เรา
หอมพ่อจืดสิอ่ะลองจืดสิ ด้า
โอ้ยหอมจริงๆเลยเนี่ยยิ่งใบหนุ่มๆยิ่งหอม
เหรอ
ถ้าแก่นี่ไม่ค่อยหอมหรอกเพราะนี่มันหมึกหมากไอเนี่ยมาเนี่ยแน่นอนขิวฮือด้วย เห็นไหมเนี่ย
พ่ออดได้เนาะ
เอาได้แล้วมันแหย่อย่างนี้ก็ได้
เหรอ
นี่หอมหอมจริงๆ
แต่ถ้ามันขนาดไม่มีดอกถ้าดอกนี่นะอุ้ย
เนี่ยมาเขตจริงๆเขตเขาทำไมเขาถึงเดือกเหม็นกันเนี่ยเหม็นทำไมอ่ะก็เราดมเลยยังมาหอม หอมกลุ่น ฉุนเลยนะมันยาคืนอย่างกันเลย
โอ้หอมฉุนเป็นยังไงพ่อ
ก็ฉุนเนี่ย ก็บอกเลยว่ายาคืนเนี่ยยาคืนอย่างกัน
ลูกต้นเป็นกำแล้วเนี่ยพ่อไม่ต้นเหรอ
ต้นแต่ต้นเราก็อึบลงลุ่มเนี่ย
อ๋อเหรอ ดู
ปล่อยลงลุ่ม
พ่ออดได้เนาะ
โอ้พ่อนี่อดก็บอกเลยไงคนไหนไหนมาเพลงก็เหม็นเหม็นแต่พ่อ <laughs> ไม่เหม็น
หอม
หอม
อ๋อ
อย่าไปเหมือนเขานะต้องเชื่อพ่อเด้เชื่อพ่อเชื่อพ่อ เนี่ยเราต้องเชื่อกันหอม
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าพ่อว่าหอมเดี๋ยวลูกจะไปเด็ดที่มันเป็นดอกมานะพ่อ เอามาปลูกบ้านเราเลยนะ
ขอแค่ใบก่อนขอแค่ใบก่อน
เอาแค่ใบก่อนนะ
แค่ใบก่อน
แต่รอบหน้าถ้าปะดอกลูกเด็ดดอกมาให้นะ
ขอถ้าแม่จะประมาณนักมาประมาณพอเดียวแล้ว
เอาเนี่ยพ่อบอกหอมไง
ไม่มันจะตายรักษาไว้เป็นเจือมนะพ่อเนี่ย
ใครเหม็นแต่เรา
หอม
จืดดิพ่อ
สดชื่น เหมือนยืนบนเนินเขาเลย หอมจริงๆ
เดี๋ยวลูก รอบหน้าลูกเก็บดอกมาให้
คนอื่นเขา
เหม็น
แต่เรา
หอม
หอม